สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน อาหารชั้นดีชั้นเลิศนี่ อาหารเด้อค่ะเด้อนี่อาหาร ฉันยอมกินเพื่อเธอ อาหารว่างจ้ะฉันยอมเพื่อเธอค่ะอาหารว่างนะคะ กินข้าวจะกินข้าวกับปลาร้านะกินข้าวอิ่มแล้วจะกินผลไม้ตามเนาะนี่ ยอมกินข้าวกับปลาร้าเพื่อสิ่งนี้นะคะนะพี่น้องมากินข้าวกันเฮาเขย่าเขย่าให้ข้างล่างมันแตกขึ้นมาจะได้เข้มข้น ของยี่ห้ออีหยังนั่นนี่พี่น้องนะคะ อันนี้นะบ่แม่นซื้อในตลาดนัดเด้อค่ะ ซื้อมาจากห้างอย่างดีมื้อนั้นไปย่างโลตัสเห็นมันอยู่ในห้างเอ้ยคือสิแซ่บแฮงหลาย ก็เลยซื้อมาลองเบิ่งเด้อพี่น้องก็แซ่บของเพิ่นอีหลีนะเนี่ยซื้อมาจากห้างเด้อค่ะเด้อโลตัสเด้อนี่ซื้อมาจากโลตัสแต่อันนี้ไปย่างตลาดนัดก็เลยพ้อซื้อมาหลายเทื่อแล้ว คุณสาก็บอกว่า ให้กินทีละหน่อย ให้แช่ตู้เย็นไว้ ถ้าซื้อมาแล้วให้กินทีละหน่อย ทีละครึ่งเม็ดแบบนี้นะพี่น้องข้อยสิซื้อเฮ็ดหยังข้อยก็ไปยืนเบิ่งอยู่ตลาดนัดบ่ดีบ่จั่งบ่เปลืองเงินเนาะมื้อนี้คุณสาบ่อยู่ค่ะ ไปทำงานแล้วได้โอกาสสิกินให้มันเบิดโลดบ่ต้องไปแช่ตู้เย็นไว้นะเว้าแล้วก็กินข้าวนำกันเขย่าก่อนเทใส่จานบ่ต้องกรอกหลายดอกเพราะว่าสิกินอาหารว่างอยู่ มันสิไปตีกันเนาะกินกับกินมันสิไปตีกันเทมาแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อให้เบิ่งนะคะ ให้ดูนะคะ นี่คืออาหารนะคะ มีมะพริก มีหอมเนาะมาเว้าแล้วก็มากินนำกันเลยจ้ะมากินแซ่บๆนำกันเพิ่นของเพิ่นแซ่บเพิ่นว่าของเพิ่นแซ่บข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวกับปลาร้าบ่แม่นข้าวเหนียวทุเรียนเด้ข้าวเหนียวจ้ำปลาร้า ของแซ่บของมัก แซ่บ แซ่บอีหลี บ่เชื่อไปลองเบิ่ง หอมแดง พริก ถ้าเป็นโตแฮงคักพี่น้อง ฉีกเลย อันนี้แม่โจ้ซื้อแบบเป็นน้ำมาเนาะ ถ้าซื้อเป็นโตมา คุณสาก็ให้อีก ก็ต้องซื้อเป็นน้ำมา พริก แซ่บเนาะพี่น้องเด้อ กินข้าวแล้วก็ต่ออาหารว่าง วันมาทุเรียน กินข้าวกับปลาแดก ก็แซ่บอยู่ ขอให้ได้กินทุเรียน กินจั่งนี้คุมื้อก็ได้ แต่สิมีเงินซื้อทุเรียนกินคุมื้อบ่เท่านั้นแหละเนาะ แซ่บเด้อ ลองเบิ่ง บ่พ้อกันโดนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้อยู่ในช่วงกำลังแบบว่า พี่น้องอะ ชุลมุน มากรุงเทพฯ ใหม่อีกรอบหนึ่ง ลงมาหลายๆ เดือนแล้ว มาหางานหาการทำหลายๆ เดือนแล้วล่ะ กำลังหมุนเวียนทรัพย์ จั่งใดก็ฝากเอฟซีเก่า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่โจ้นำแหน่เด้อ ฝากเข้าไปเบิ่งคลิปให้โจ้สายลุยมานำแหน่เด้อจ้าเด้อ แม่ยังบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปหรอก ทำงาน มื้อนี้ค่ะ ลงเวรมา นอนแล้ว ก็เลยไปตลาด หลังทุเรียนเนี่ยมาก กินข้าวจ้ำปลาแดกเด้อ ก็มองบักทุเรียนนำนี่ล่ะ จ้ำเหลือก คักทุกน้อง ของแซ่บ กินจั่งใดก็ได้ กินเพื่ออยู่ แม่นบ่ ขอให้มีข้าว มีข้าว มีน้ำ คนเฮาก็อยู่ได้แล้วเด้ ถ้าบ่มีเงินซื้อข้าวก็ลำบาก บ่มีเงินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่มีข้าวกินคือเก่า การที่ซื้อข้าวกินกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดนาใช้เงินคือกัน ในความจำเป็นของเราคือต้องมีเงินเท่านั้น หาเงินเท่านั้น เฮาจะรอคอยบุญวาสนาบ่ได้เด้ บุญมันบ่หล่นทับเด้ ซื้อลอตเตอรี่มาก็ซื้อมาแล้ว มันก็บ่หล่นทับจักเทื่อ มันบ่คือเฮ็ดงานจั่งได้เงิน แซ่บ สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง กินข้าวอิ่ม มากินทุเรียน คำบักใหญ่ๆ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หอมกะหมด บักพริกกะหมด แซ่บแซ่บ แซ่บของเพิ่นอีหลีเด้อจ้าเด้อ เด้อ แซ่บอีหลี พี่น้อง ของเพิ่นแซ่บ ของเพิ่นนัว เพิ่นเลยขึ้นขายอยู่ห้างพุ้นเด้ ไปย่างเห็นอยู่ห้าง ของฟรีมามื้อนี้หว่า ไปชิมเบิ่งก่อนนะ ชิมเบิ่งก็แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง กินกับข้าว เอามาเฮ็ดกับข้าว ตำส้มตำ ใส่แกง แซ่บนัว จ้ำข้าวเหนียวก็ยังแซ่บอยู่ นี่พี่น้อง อาหารว่าง <laughs> อาหารว่าง กับข้าว อาหารว่าง จั่งใดก็คลิปนี้ แม่โจ้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่โจ้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ